สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนก็กลับมาพบกับแฟนมวยอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งวันนี้มุมสังเวียนก็ได้นำข้อมูลมวยดีๆมาฝากกับแฟนมวยเช่นเคยและวันนี้ก็เป็นมวยช่องสามนะครับศึกจ้าวมวยไทยถ่ายทอดสดทางช่องสามคือจบกันในวันเสาร์ที่สี่ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบนาทีโดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลวิเคราะห์ล่วงหน้ามวยช่องสามศึกจ้าวมวยไทยมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไปพิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับต้องเรียนแจ้งก่อนนะครับเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วทำให้ถูกใจเซียนมวยเท่าไหร่นะครับก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับอย่างไรก็ตามนะครับเราจะกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อเช็คเนื้อตัวเช็คกระแสบวกเช็คน้ำหนักของนักมวยอีกครั้งหนึ่งนะครับในวันที่มวยขึ้นชกจริงกับเกาะติดตาชั่งบวกชอบหลังชั่งนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูก่อนนะครับว่าศึกจ้าวมวยไทยนะครับในสัปดาห์นี้มีใครขึ้นชกกันบ้างศึกจ้าวมวยไทยนะครับประจำวันเสาร์ที่สี่ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับคู่ที่หนึ่งนะครับฝ่ายแดงก็คือยอดเพชรเอกบูมเด็กเซียนส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรก้องฟ้าวันของโอมพิกัดหนึ่งร้อยสามปอนด์คู่ที่สองนะครับรองคู่เอกฝ่ายแดงก็คือหัตเทพสอสศิวัฒน์ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับก้องเมืองไทยสิทธิ์กำนันจิรวัฒน์พิกัดหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์และคู่ที่สามนะครับเป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงก็คือเกียรติศักดิ์พยัคฆ์กันทรส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับตวงทรัพย์สอสละชีพพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ส่วนคู่ที่สี่นะครับเป็นหลังคู่เอกฝ่ายแดงก็คือรักทุกคนสอการไฟฟ้าส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเทพสั่งปราบเกวินมวยไทยพิกัดหนึ่งร้อยสิบหกจุดห้าปอนด์คู่มวยก็ตามรายการดังนี้นะครับก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด subscribe และก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้แก่กันด้วยนะครับและสำหรับแฟนมวยท่านใดนะครับที่ชอบลุ้นหรือว่าชอบเชียร์นะครับผมขอแนะนำนะครับพักยกสองสี่ครับต้องมีแอดนำหน้าก่อนนะครับและตามด้วย พี เอ เค สองสี่ ครับลุ้นมันทุกสังเวียนออกตัวได้ทุกยกมั่นคงและบริการดีต้องพักยกสองสี่ครับเราจะมาเริ่มการวิเคราะห์กันเลยนะครับโดยที่มวยช่องสามนะครับศึกจ้าวมวยไทยถ่ายทอดสดทางช่องสามขึ้นชกกันในวันเสาร์ที่สี่ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับเวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบนาทีโดยประมาณนะครับมาเริ่มกันที่คู่ที่หนึ่งนะครับคู่เปิดหัวของศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้นะครับทางด้านฝ่ายแดงก็คือยอดเพชรเอกบูมเด็กเซียนนะครับหรือว่ากระเป๋าลิงกี้หรือว่าสอแสงไทยส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรก้องฟ้าวันของโอมนะครับหรือว่าซุปเปอร์แมนสอสศิวัฒน์หรือว่าสิทธิ์ครูแป๋วนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสามปอนด์ทางด้านฝ่ายแดงนะครับยอดเพชรเอกเป็นในโชคจากจังหวัดหนองบัวลำพูอายุสิบหกปีนะครับแฝดพี่ของเพชรโทนะครับเป็นมวยขวาจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับเตะขวาต่อยขวาแรงนะครับดักเตะดักแทงครับขวางหน้าปั้มตีฟันศอกรุนแรงหลักเหลี่ยมดีนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยบูมเด็กเซียนนะครับที่จังหวัดนนทบุรีนะครับมีเสี่ยบูมนะครับอภิปรัชเลิศลักษณ์ชีวกุลนะครับเป็นผู้จัดการคอยดูแล สามฟอร์มหลังสุดนะครับแพ้นอกยกที่สามนะครับเลียงผาดาวเด่นมวยไทยที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยชกหนึ่งร้อยสามปอนด์หลังจากนั้นนะครับชนะนอกยกที่หนึ่งสายลมส่วนอาหารปีกไม้ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยชกหนึ่งร้อยสามปอนด์ล่าสุดนะครับชนะคะแนนเหนือดวงวอธีรวัฒน์ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยชกหนึ่งร้อยสามปอนด์เมื่อวันที่สิบเก้ากรกฎาคมที่ผ่านมานะครับสามฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับแพ้หนึ่งแล้วก็ชนะสองไฟครับส่วนฝ่ายน้ำเงินเพชรก้องฟ้าเป็นนายโชคจากจังหวัดพัทลุงอายุ ยี่สิบสอง ปีนะครับเป็นมวยซ้ายนะครับประเภทฝีมือครบเครื่องเตะขาต่อยหมัดเจาะยางรุนแรงนะครับเข่าในขวางหน้าปั้มตีฟันศอกรุนแรงนะครับปัจจุบันก็ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่วันของโอมนะครับแล้วก็มีเสี่ยโอม เอ็ม บี เค นะครับเป็นผู้จัดการคอยดูแลนะครับสามฟอร์มหลังสุดนะครับแพ้คะแนนแซมสันสิงห์บัลลังก์ทองที่เวทีมวยกองทัพอากาศชกหนึ่งร้อยสามปอนด์หลังจากนั้นก็ชนะนอกยกที่สองนะครับพยัคฆ์มณีสนจากคาเฟ่ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยชกหนึ่งร้อยสามปอนด์ล่าสุดนะครับชนะคะแนนเคนแจ็คสันมวยไทยที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยชกหนึ่งร้อยสามปอนด์นะครับเมื่อวันที่ห้ากรกฎาคมที่ผ่านมาสามฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็แพ้หนึ่งแล้วก็ชนะสองไฟเทียบกันที่สามฟอร์มหลังสุดของทั้งคู่ก็ถือว่าใกล้เคียงกันเลยนะครับ ส่วนสูงนะครับฝ่ายแดงสูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดเซนติเมตรส่วนฝ่ายน้ำเงินก็สูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรใกล้เคียงกันนะครับชกมวยมาทั้งสิ้นทางด้านฝ่ายแดงชกมาประมาณเก้าสิบไฟส่วนฝ่ายน้ำเงินก็ชกมาประมาณเจ็ดสิบไฟนะครับน้ำหนักปล่อยๆนะครับทางด้านฝ่ายแดง ห้าสิบเอ็ดถึงห้าสิบสอง กิโลส่วนฝ่ายน้ำเงินก็ประมาณห้าสิบสองกิโลกรัมนะครับเดิมทีนะครับคู่นี้เคยขึ้นรายการเอาไว้เมื่อวันที่สามสิบสิงหาคมที่ผ่านมานะครับเป็นรอบตัดเชือกมวยรอบม้าบินครั้งที่สิบสามโดยที่คนชนะก็จะเดินหน้าผ่านเข้าไปยืนรอชิงชนะเลิศทันทีนะครับแต่ว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรก้องฟ้านี่ถอนไปนะครับทำให้ทางด้านยอดเพชรเอกนะครับชนะบายแล้วก็เข้าไปยืนรอชิงชนะเลิศเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้น่าจะเป็นการชกกันนอกรอบนะครับอันนี้เป็นข้อมูลจากเพจของหัวหน้าค่ายมวยบูมเด็กเซียนนะครับอย่างไรก็ตามนะครับก็ต้องรออัปเดตและเช็คข้อมูลมวยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับคู่นี้ฝ่ายน้ำเงินนะครับก็เป็นประเภทอาวุธหนักแรงนะครับเตะขาต่อยหมัดเจาะยางฟันศอกรุนแรงนะครับก็ถือว่าต้นๆอันตรายนะครับส่วนทางด้านฝ่ายแดงยอดเพชรเอกก็เป็นประเภทมวยฝีมือครบเครื่องนะครับหลักเหลี่ยมฝีมือมวยนี่ผมดูว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับยอดเพชรเอกนะครับน่าจะดูได้เปรียบดูดีกว่านะครับผ่านสามยกไปแล้วไม่หลับหล่นนะครับไปปลายนะครับผมดูอาวุธดูหลากหลายกว่าอาวุธมีเยอะกว่านะครับวันนี้ก็ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับยอดเพชรเอกบูมเด็กเซียนนะครับวันนี้น่าจะบทเบียดเอาชนะคะแนนทางด้านเพชรก้องฟ้านะครับวันของโอมไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่ที่หนึ่งคู่เปิดหัวของศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้นะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับยอดเพชรเอกบูมเด็กเซียนครับ มาถึงคู่ที่สองนะครับซึ่งเป็นรองคู่เอกนะครับฝ่ายแดงก็คือหัตถเทพสสศิวัฒน์นะครับหรือว่ายกเพชรสิทธิ์ผู้ใหญ่คำล่าหรือว่าสิทธิ์พัฒนานะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับก้องเมืองไทยสิทธิ์กำนันจิรวัฒน์นะครับหรือว่าแบงค์ยูโรนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับหัดเทพนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดเพชรบูรณ์อายุ ยี่สิบ ปีนะครับเป็นมวยขวาประเภทครบเครื่องเตะขาต่อยหมัดรุนแรงนะครับเข่าในขวางหน้าปั้มตีฟันศอกรุนแรงนะครับและฟอร์มสดเลยนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายสอสศิวัฒน์นะครับที่กรุงเทพมหานครนะครับมีเสี่ยต่อสอสศิวัฒน์เป็นหัวหน้าคณะคอยดูแลนะครับสามฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับชนะน็อกยกที่สี่เทวริตเกียรติเขาน้อยที่มวยดีวิถีไทยชกหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์หลังจากนั้นก็ชนะน็อกยกที่สองนะครับฉลามขาวจิตเมืองนนท์ที่ศึกจิตเมืองนนท์ชกหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์ล่าสุดนะครับโชว์ฟอร์มสวยต่อเนื่องนะครับชนะน็อกยกที่สองนะครับชนแดนเล็กสอสำอางยิมที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยชกหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์นะครับวันนั้นมาเข้าเวรแทนด้วยกันทั้งคู่จึงต้องชกน้ำหนักปล่อยๆนะครับเมื่อวันที่ สามสิบ สิงหาคมที่ผ่านมานะครับสามฟอร์มสุดของทางด้านฝ่ายแดงนี่ชนะรวดทั้งสามไฟและเป็นการชนะน็อกทั้งสิ้นเลยนะครับนั่นหมายความว่าเป็นประเภทอาวุธหนักแรงต้นๆอันตรายเลยนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับก้องเมืองไทยเป็นนักชกจากจังหวัดสงขลาอายุ สิบหก ปีนะครับเป็นมวยขวาประเภทครบเครื่องนะครับเตะขาต่อยหมัดแรงนะครับคว้าคอปั้มตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งนะครับปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยแบงค์ยูโรที่จังหวัดสงขลานะครับมีเสี่ยแบงค์ยูโรนะครับเป็นคนดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับแล้วก็มีกำนันจิรวัฒน์สนิหลำให้การสนับสนุนนะครับสามฟอร์มหลังสุดนะครับชนะคะแนนวันพิชิตเทคนิคปัตตานีที่จังหวัดสงขลานะครับศึกพันธมิตรสัญจรนะครับชกหนึ่งร้อยเจ็ดปอนด์หลังจากนั้นก็ชนะคะแนนเจ้าวายุชอเกตวีนาที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยชกหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะครับล่าสุดนี้สะดุดแพ้คะแนนยอดขุนทัพ เจ แอนด์ พี พัทลุงที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยชกหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมานะครับสามฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็แพ้หนึ่งแล้วก็ชนะสองไฟนะครับเทียบกันที่สามฟอร์มหลังสุดของทั้งคู่ทางด้านฝ่ายแดงก็จะดูสวยกว่านะครับส่วนสูงนะครับฝ่ายแดงสูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบหกเซนติเมตรส่วนฝ่ายน้ำเงินก็สูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรใกล้เคียงกันนะครับชกมวยมาทั้งสิ้นนะครับทางด้านฝ่ายแดงชกมาประมาณห้าสิบไฟส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่ชกมาประมาณสี่สิบไฟน้ำหนักปล่อยๆนะครับทางด้านฝ่ายแดงห้าสิบห้ากิโลส่วนฝ่ายน้ำเงินก็ประมาณ ห้าสิบสี่ถึงห้าสิบห้า กิโลกรัมนะครับน้ำหนักปล่อยๆดูว่าทางด้านฝ่ายแดงก็จะดูเต็มเวทกว่านะครับเพราะว่าล่าสุดของทางด้านฝ่ายแดงก็ชกหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์อยู่แล้วนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่ล่าสุดไว้ชกไว้เพียงหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์เท่านั้นเองนะครับวันนี้ชกหนึ่งร้อยสิบสามก็ถือว่าเป็นเวทธรรมชาติของทางด้านฝ่ายแดงเลยนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินก็จะปล่อยๆขึ้นมานะครับคู่นี้ทางด้านฝ่ายแดงก็จะได้เปรียบเรื่องฟอร์มนะครับฟอร์มสวยฟอร์มสดนะครับและเป็นประเภทอาวุธหนักแรงต้นๆอันตรายกระดูกมวยก็ดูได้เปรียบดูดีกว่าด้วยนะครับเวทปะทะก็ดูเต็มกว่าส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่ก็ฟอร์มดูเป็นรองนะครับกระดูกมวยก็อาจจะดูเสียเปรียบนิดหน่อยนะครับวันนี้ก็เลยมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับหัดเทพสอสศิวัฒน์นะครับวันนี้น่าจะบทเบียดครับเอาชนะคะแนนรุ่นน้องอย่างก้องเมืองไทยศิษย์กำนันจิรวัฒน์นะครับไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่ที่สองนะครับรองคู่เอกของศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้นะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับหัดเทพสอสศิวัฒน์ครับมาถึงคู่ที่สามนะครับซึ่งเป็นคู่เอกนำรายการนะครับทางด้านฝ่ายแดงก็คือเกียรติศักดิ์พยัคฆ์กันทรนะครับหรือว่าพยัคฆ์ขาวสิทธิ์แก้วประยูรนะครับหรือว่าเกียรติกาเซมส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับตวงทรัพย์สอสละชีพนะครับหรือว่าต่ออิทธิพรหรือว่ามวยหูเจ๋งเด่นชัยภูมิพิกัดหนึ่ หนึ่งร้อยสามสิบ ปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับเกียรติศักดิ์ก็เป็นนักชกจากจังหวัดพัทลุงนะครับอายุ สิบเจ็ด ปีนะครับนี่ก็ดีกรีแชมป์หนึ่งร้อยสามสิบ ปอนด์ของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยแห่งนี้นะครับเป็นมวยขวาประเภทครบเครื่องดักสัตว์แข้งต่อยหมัดแรงนะครับวงในล็อกลัดตีเหนียวแน่นนะครับและก็เป็นประเภทอาวุธหนักแรงต้นๆอันตรายเลยนะครับและฟอร์มสดเลยนะครับต้องบอกว่า สิบสอง ไฟนี่ไร้พ่ายเลยนะครับชนะ สิบเอ็ด แล้วก็เสมอ หนึ่ง ไฟนะครับก็ถือว่าฟอร์มสดมากๆเลยนะครับช่วงนี้ปัจจุบันก็ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่พยัคฆ์กันทรที่จังหวัดพัทลุงนะครับมีรายการที่เวทีเมืองกรุงนะครับก็จะขึ้นมาเก็บตัวต่อที่ค่ายมวยต่อแย้มสวนนะครับอยู่ในความดูแลของคุณอนุวัฒน์แย้มสวนนะครับ สามฟอร์มหลังสุดนะครับชนะคะแนนสองแผ่นดินชอแก้ววิเศษที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยชกหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าปอนด์หลังจากนั้นก็ชนะคะแนนโปพีเคแสนชัยมวยไทยยิมที่เวทีราชดำเนินชกหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ล่าสุดนะครับโชว์ฟอร์มสวยต่อเนื่องนะครับชนะคะแนนดาวเด่นพีเคแสนชัยมวยไทยยิมที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยชกหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์นะครับวันนั้นเป็นการชิงแชมป์ว่างหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์เวทีมวยสยามอ้อมน้อยด้วยนะครับชนะคะแนนดาวเด่นแล้วก็คว้าเข็มขัดมาครองได้สำเร็จนะครับเมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมานะครับสามฟอร์มสุดของทางด้านฝ่ายแดงก็ชนะรวดทั้งสามไฟเลยนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับตวงทรัพย์เป็นนักชกจากมหาสารคามอายุ ยี่สิบห้า ปีนะครับเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องดักศาสตร์แข้งไร้แขนขวางแทงแรงหลักเหลี่ยมดีหมัดศอกคมนะครับและเก๋ากระดูกดีด้วยนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ต่ออิทธิพรนะครับที่จังหวัดอุดรธานีนะครับมีเสียตักต่ออิทธิพรนะครับเป็นคนดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับแล้วก็มีนายกจำเริญสละชีพเจ้าของสีเสื้อแล้วก็ให้การสนับสนุนนะครับ สามฟอร์มหลังสุดนะครับแพ้คะแนนเพชรลำพูนบำรุงสิทธิ์ที่เวทีราชดำเนินชกหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์หลังจากนั้นก็ชนะคะแนนพายพยัคฆ์สอสมหมายที่เวทีราชดำเนินชกหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์ล่าสุดนะครับแพ้คะแนนบุญโชติสอบุญมิริตที่เวทีราชดำเนินชกหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์นะครับเมื่อวันที่หกสิงหาคมที่ผ่านมานะครับสามฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับแพ้สองแล้วก็ชนะหนึ่งไฟครับเทียบกันที่สามฟอร์มหลังสุดของทั้งคู่ทางด้านฝ่ายแดงก็จะดูสวยกว่านะครับ ส่วนสูงนะครับทั้งคู่สูงประมาณคนละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรใกล้เคียงกันนะครับชกมวยมาทั้งสิ้นทางด้านฝ่ายแดงนี่ชกมาประมาณห้าสิบไฟส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่ชกมาเป็นร้อยเลยนะครับกระดูกการชกมวยทางด้านฝ่ายน้ำเงินชกมาเยอะกว่าน้ำหนักปล่อยๆนี้เท่ากันนะครับหกสิบสองกิโลกรัมนะครับคู่นี้ทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับฟอร์มอาจจะดูเป็นรองนะครับแต่ว่าชื่อมวยกระดูกมวยดูมาก่อนครับกระดูกมวยดูได้เปรียบนะครับผ่านแล้วก็ปะทะของแข็งมาเยอะกว่านะครับส่วนทางด้านฝ่ายแดงนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับเรื่องฟอร์มการชกสิบสองไฟไหลพ่ายนะครับฟอร์มสดมากๆแต่ว่ากระดูกมวยมาที่หลังดูเป็นรองนะครับแต่ผมดูว่าหน้าเสือนะครับของทางด้านฝ่ายแดงก็ดูได้เปรียบดูดีกว่านะครับมีหน้าเสือ ชุดใหญ่ๆนะครับหน้าเสือชุดสายใต้นะครับชุดทีมงานชูทางด่วนค้ำราคาผมดูว่าบรรยากาศหน้าเสือของทางด้านฝ่ายแดงก็ดูดีกว่าดูได้เปรียบด้วยนะครับวันนี้ก็เลยชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเกียรติศักดิ์พยัคฆ์กันทรนะครับวันนี้น่าจะบทเบียดเอาชนะคะแนนรุ่นพี่อย่างตวงทรัพย์สอสละชีพนะครับไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่ที่สามนะครับคู่เอกนำรายการของศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเกียรติศักดิ์พยัคฆ์กันทรครับ มาถึงคู่ที่สี่นะครับซึ่งเป็นหลังคู่เอกนะครับฝ่ายแดงก็คือรักทุกคนสอการไฟฟ้านะครับหรือว่าเพชรปีชาสอการไฟฟ้าหรือว่าววันทวีนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเทพสั่งปราบเกวินมวยไทยนะครับหรือว่าพร้อมยออันดามันหรือว่ากิตติชัยสาธิตซีดีนะครับพิกัดหนึ่ง ร้อยสิบหกจุดห้า ปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับรักทุกคนก็เป็นนักชกจากอุบลราชธานีอายุ ยี่สิบ ปีนะครับเป็นมวยซ้ายนะครับประเภทครบเครื่องนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงดักเตะดักแทงนะครับขวางหน้าปั้มตีฟันศอกรุนแรงหลักเหลี่ยมดีนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ลูกบุญมีที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับมีอาจารย์บุญมีสิทธิ์เหมราชนะครับเป็นคนดูแลสามฟอร์มหลังสุดนะครับชนะคะแนนเพชรอนุวัฒน์แดงขาวทรายที่เวทีมวยกองทัพอากาศชกหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์หลังจากนั้นก็ชนะคะแนนพันลำสอสมหมายที่เวทีมวยกองทัพอากาศชกหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์นะครับล่าสุดนะครับแพ้น็อกยกที่สี่นะครับตะลุมพุกสอสศิวัฒน์ที่เวทีมวยกองทัพอากาศชกหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์นะครับเมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมานะครับสามฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงก็ชนะสองแล้วก็สะดุดแพ้หนึ่งไฟครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเทพสั่งปราบเป็นนักชกจากจังหวัดสงขลาอายุ ยี่สิบหก ปีเป็นมวยขวาครบเครื่องสูงยาวเข่าแหลมดักสัตว์แข้งต่อยหมัดคว้าคอปั้มตีเหนียวแน่นนะครับเก๋ากระดูกดีนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยนกยีนลาดกระบังนะครับโดยมีเสี่ยนกยีนนะครับเป็นคนดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับสามฟอร์มหลังสุดนะครับชนะคะแนนคงเบ้งสอทองภูบาลที่ศึกจิตเมืองนนท์ชกหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์หลังจากนั้นก็แพ้นอกยกที่สามหลานยาแก้วกวยบางคอแหลมที่ศึกจิตเมืองนนท์ชกหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์นะครับล่าสุดนะครับชนะนอกยกที่สี่ เก้า พี เค แสนชัยมวยไทยยิมที่เวทีราชดำเนินชกหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์นะครับเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมานะครับสามฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็ชนะสองแล้วก็สะดุดแพ้หนึ่งไฟเทียบกันที่สามฟอร์มหลังสุดของทั้งคู่ก็ถือว่าใกล้เคียงกันเลยนะครับ ส่วนสูงนะครับฝ่ายแดงสูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรนะครับก็ดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับจะดูลอยๆกว่านะครับชกมวยมาทั้งสิ้นทั้งคู่นี่ชกมาประมาณคนละเป็นร้อยไฟนะครับน้ำหนักปล่อยๆนะครับทางด้านฝ่ายแดงห้าสิบห้ากิโลส่วนฝ่ายน้ำเงินก็ประมาณ ห้าสิบเจ็ดถึงห้าสิบแปด กิโลกรัมนะครับน้ำหนักปล่อยๆนี่ทางด้านฝ่ายน้ำเงินดูจะหนักกว่านะครับสังเกตได้จากไฟล่าสุดนะครับทางด้านฝ่ายแดงชกไว้เพียงหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินชกไว้หนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์เลยนะครับเทียบกันที่เวทพิกัดแล้วทางด้านฝ่ายน้ำเงินดูจะหนักกว่านะครับวันนี้ชก หนึ่งร้อยสิบหกจุดห้า ปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงก็จะปล่อยขึ้นไปประมาณ สองถึงสาม ปอนด์ส่วนฝ่ายน้ำเงินก็จะต้องบีบลงมาประมาณสองปอนด์นะครับก็ถือว่าเวทนี้ทางด้านฝ่ายน้ำเงินใหญ่กว่าก็จริงแต่ก็ต้องบีบลงมานะครับคู่นี้กระดูกมวยนี่ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับไม่ห่างครับเวทพิกัดทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่ใหญ่กว่านะครับแต่ว่าก็ต้องมาเช็ควันชก อีกครั้งหนึ่งนะครับว่าหน้าตาชั่งนะครับน้ำหนักของทางด้านฝ่ายน้ำเงินมาสวยหรือเปล่านะครับมาลดเยอะหรือเปล่าแต่ถ้าน้ำหนักมาสวยๆไม่ลดเยอะนะครับก็ถือว่าน่าลุ้นนะครับก็ไปลุ้นหน้าตาชั่งวันชกกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเบื้องต้นออกชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินก่อนนะครับเทพสั่งปราบเกวินมวยไทยนะครับเวทใหญ่กว่าวันนี้น่าจะบดเบียดเอาชนะคะแนนทางด้านหลักทุกคนสอการไฟฟ้าไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่ที่สี่หลังคู่เอกของศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเทพสั่งปราบเกวินมวยไทยครับ มาสรุปกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับมวยชอบก่อนชกของศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้นะครับคู่ที่หนึ่งนะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับยอดเพชรเอกบูมเด็กเซียนนะครับหลักเหลี่ยมมวยฝีมือมวยดูดีกว่านะครับผ่านสามยกไปแล้วไม่หลับหล่นนะครับไปปลายผมดูว่าอาวุธหลากหลายกว่าอาวุธเยอะกว่าครับชอบไปที่ฝ่ายแดงยอดเพชรเอกบูมเด็กเซียนครับคู่ที่สองนะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับหัดเทพสอสศิวัฒน์นะครับฟอร์มสดหนักแรงกระดูกมวยดูได้เปรียบดูดีกว่านะครับและเวทปะทะดูใหญ่กว่าด้วยครับชอบไปที่ฝ่ายแดงหัดเทพสอสศิวัฒน์ครับคู่ที่สามคู่เอกนำรายการชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเกียรติศักดิ์พยัคฆ์กันทรนะครับกระดูกมวยอาจจะดูเป็นรองมาทีหลังนะครับแต่ว่าฟอร์มสดร่างกายดูดีกว่าหน้าเสือใหญ่ๆนะครับบรรยากาศดูได้เปรียบดูดีกว่าด้วยครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเกียรติศักดิ์พยัคฆ์กันทรครับคู่ที่สี่นะครับหลังคู่เอกชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเทพสั่งปราบเกวินมวยไทยนะครับกระดูกมวยใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่าเวทปะทะดูใหญ่กว่านะครับวันชกถ้าน้ำหนักมาสวยๆไม่ลดเยอะนะครับก็ถือว่าน่าลุ้นนะครับวันนี้ดูได้ใหญ่กว่าด้วยครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินเทพสั่งปราบเกวินมวยไทยครับสุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเลยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ